The Muhammad Journey Podcast ชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องราวจากประวัติศาสตร์อิสลามกันนะคะ เหตุการณ์สำคัญมาก ๆ เลยคือสงครามบะดัรซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยจะเน้นไปที่บทเรียนโดยเฉพาะเรื่องพลังของความศรัทธากับวินัย ว่ามันนำไปสู่ชัยชนะได้ยังไง เราจะมาดูกันค่ะว่า ปัจจัยพวกนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วมันสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไงบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ใช่เลยครับ สงครามบะดัรนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ นะครับ การที่เรามาดูบทเรียนจากตรงนี้เนี่ย ก็ทำให้เราเข้าใจรากฐานของอิสลามในยุคแรก ๆ ได้ดีขึ้น แล้วสิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีคือ มันไม่ได้มองแค่เรื่องศรัทธาเพียวๆอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการวางแผน การนำทัพ แล้วก็วินัยของทหารด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆครับ
ค่ะ น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ประเด็นเรื่องศรัทธาเนี่ยในแหล่งข้อมูลที่เรามีเขาขยายความไว้ยังไงบ้างคะว่ามันแสดงพลังออกมาในสนามรบจริงยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดูว่าตอนนั้นฝ่ายมุสลิมมีกำลังน้อยกว่ามากนะคะ มันเป็นแค่ความเชื่อมั่นเฉยๆ หรือว่ามันมีอะไรที่แบบว่าลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ
อ๋อครับ คือในแหล่งข้อมูลเนี่ยให้ภาพว่าศรัทธาเป็นมากกว่าแค่ความเชื่อนะครับ มันเป็นพลังขับเคลื่อนจริง ๆ เป็นพลังที่สร้างขวัญกำลังใจ แบบว่ามหาศาลเลยทำให้คนกลุ่มน้อยเนี่ยกล้ายืนหยัดสู้กับกองทัพที่ดูเหนือกว่ามากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อมูลชี้ว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับข้าศึกที่จำนวนเยอะกว่าเป็น 3 เท่า แล้วอาวุธก็ดีกว่าด้วย ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยศรัทธาที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความเชื่อลอยๆนะครับ แต่มันเป็นความมั่นใจที่แรงกล้ามากๆในความช่วยเหลือจากพระเจ้า ซึ่งมันก็ช่วยลดความกลัวลงไปได้เยอะ แล้วก็เพิ่มความมุ่งมั่นที่จะสู้ตามคำสั่งอย่างเต็มที่ครับ
เออค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คือศรัทธามันไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมแต่ส่งผลต่อจิตใจในสนามรบจริง ๆ แต่แน่นอนนะคะลำพังแค่ศรัทธาอย่างเดียวก็อาจจะยังไม่พอ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยชี้ให้เห็นการทำงานร่วมกับวินัยแล้วก็การวางแผนยังไงบ้างคะ มันเหมือนกับว่าศรัทธาเป็นเชื้อเพลิง แต่วินัยกับแผนนี่คือเครื่องยนต์หรือเปล่าคะที่จะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย
ใช่เลยครับ ใช่ครับเป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ คือเนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ยเน้นย้ำเรื่องการผสมผสานตรงนี้มากๆศรัทธาให้พลังใจ แต่วินัยเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้พลังใจนั้น มันแสดงผลออกมาอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆอะครับ วินัยในที่นี้ก็หมายถึงการทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ แม้ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดมากๆ อันตรายมากๆ แล้วแหล่งข้อมูลก็ยังชี้ไปที่เรื่องการวางแผนที่ ชาญฉลาดด้วยครับ อย่างเช่นการเลือกชัยภูมิที่ได้เปรียบ การจัดทัพหรือว่าการใช้ยุทธวิธีต่างๆ ที่มันเหนือกว่า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็เด็ดขาดด้วยครับ สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือ องค์ประกอบเหล่านี้ ทั้งศรัทธาที่แรงกล้า วินัยที่เข้มงวด การวางแผนที่รอบคอบ แล้วก็การนำทัพที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันไม่ได้แยกส่วนกันเลยนะครับ แต่ทำงานเสริมกันแบบลงตัวมากๆครับ
ค่ะ เป็นการผสมผสานที่ทรงพลังจริง ๆ นะคะ พอมันทำงานร่วมกันจนเกิดชัยชนะที่แบบว่าไม่น่าเชื่อขึ้นมาแล้วเนี่ย ผลกระทบที่ตามมาเป็นยังไงบ้างคะ ในเนื้อหาที่เราดูกันเขามีอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ มันเปลี่ยนสถานะของชุมชนมุสลิมตอนนั้นไปมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห ผลกระทบใหญ่หลวงมากครับ คือชัยชนะที่บะดัรเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหารอย่างเดียว จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ชัยชนะครั้งนี้มันเหมือนกับการประกาศยืนยันถึงความเข้มแข็ง และก็ความชอบธรรมของศาลอิสลามในสายตาคนยุคนั้นเลยครับ มันช่วยเสริมสร้างสถานะของชุมชนมุสลิมที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งในมะดีนา ให้แข็งแกร่งขึ้นมากๆทำให้ได้รับการยอมรับมากขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือ สร้างความมั่นใจให้กับชาวมุสลิมกันเอง ถ้ามองในภาพรวมใหญ่ ๆ นะครับ ชัยชนะครั้งนี้เลยเหมือนเป็นการวางศิลาฤกษ์สำคัญ ที่ทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถเติบโตขยายตัวต่อไปได้อย่างมั่นคงเลยในเวลาต่อมา บทเรียนจากบาดัสเนี่ยเลยไม่ใช่แค่เรื่องกลยุทธ์ในสนามรบนะครับ แต่มันเป็นการสร้างรากฐานให้สังคมเลยทีเดียว
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สรุปก็คือจากที่เราเจาะลึกเนื้อหากันมาเนี่ย บทเรียนสำคัญจากสงครามบะดัรก็คือ ภาพของการผนึกกำลังกันจริง ๆ นะคะ ทั้งความศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน วินัยที่แน่วแน่ การวางแผนที่มองการไกล แล้วก็ภาวะผู้นำที่เด็ดเดี่ยว ปัจจัยเหล่านี้มันไม่ได้ทำงานแยกกันเลย แต่ว่าผสานกันเป็นหนึ่งเดียวจนสร้างผลลัพธ์ที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ได้เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วพอเรามองบทเรียนเหล่านี้จากแหล่งข้อมูลที่เราศึกษาเนี่ยนะครับ มันก็ชวนให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกัน ว่าแก่นแท้ขององค์ประกอบเหล่านี้ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า การวางแผนกลยุทธ์ที่เฉียบคม แล้วก็วินัยในการลงมือทำเนี่ย มันยังคงมีความหมาย และก็ยังปรับใช้ได้อยู่ในโลกยุคปัจจุบันที่มันซับซ้อนขึ้นหรือเปล่า แล้วถ้าใช้ได้จะใช้ได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นในระดับการพัฒนาตัวเอง การสร้างทีม หรือแม้แต่การขับเคลื่อนสังคมใหญ่ ๆ นะครับ ประเด็นนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราเอาไปขบคิดต่อยอดได้ดี จากการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ครับ